ค่ะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณกับเลขความฝันของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ มาด่วนๆนะคะ อาจารย์ เลขความฝันก็มีนะคะ เพิ่นฝันเพิ่นเขียนเลขไว้สองคู่นะคะ เป็นเลขสามตัวฝันว่าได้ทองนะคะเซ็นท่อหัวนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็ได้ทั้งพระได้ทั้งทองนะคะ เพิ่นมั่นใจว่าเลขเขาแล้วนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปยาวๆนะคะ มีทั้งรัฐบาลไทย มีทั้งความฝัน มีทั้งตำลาวภายในวันที่ สามสิบ นี้นะคะ ปล่อยด่วนๆตำลาวแค่สองคู่น้อยๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลก โค้งสุดท้ายปล่อยด่วนนะคะ งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สะดวกคุยไหม
สะดวกครับ
กลัวไม่สะดวกเพราะปกติโทรตอนเช้า เมื่อวานนนทิยาไม่ว่าง วันนี้เพิ่งจะว่าง
<laughs>
โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์ฝันดีไหม
โอ้โหฝันดีแน่นอน
พูดได้ไหมฝันว่าไง
พูดได้
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอา เอาหวยสูตรก่อนดีกว่า
ค่ะ
หวยสูตร หวยสูตรแล้วก็จะเล่าความฝันให้ฟัง
ค่ะ ได้ค่ะ
พร้อมแล้ว
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
วิ่งสามเม็ดเดียว
วิ่งสามเม็ดเดียวนี้วิ่งบนหรือล่าง
วิ่งบน
วิ่งสามบน จับคู่
สามแปดสามหก
สามแปด
สามเก้า
สามหก สามเก้า
สามแปด
สามแปด สามหก สามเก้า ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ สาม แล้วก็ หกแปด
หกแปด
ครับมีมีสี่หาง
เน้นชุดไหนคะอาจารย์
เน้น หกสาม
อาจารย์ให้สามหก
เออนั่นแหละอันสามหก
<laughs> หัวเราะอีกแล้ว สามแปดสามหกสามเก้าหกแปดเน้นที่สามหกมีสามตัวไหมคะอาจารย์
ผม มีครับ สามตัว แปด แปดหกสาม
แปดหกสาม
แล้วก็หก แปดสาม
หกแปดสาม
ครับสองหาง
สองชุด น้ำหนักน้ำหนัก เท่ากันใช่ไหมคะอาจารย์เลข เลขสามตัวเลข
สองหางสองหางน้ำหนักเท่ากันไปเลย
แล้วมีข้างล่างไหมคะ
ล่างนี่ ผมมีอีกสูตรหนึ่งมีอยู่สามหางซื้อบนล่าง
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่งเก้า
เป็น
สี่ศูนย์
สามหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ศูนย์
ครับงวดที่แล้วสามหางนี่มันเข้าบนล่างเลยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้สูตรสำรองนะ
ค่ะ
หวยสูตรหมดแล้ว
ค่ะ แล้วข้างล่างข้างล่างนี้ คือด้วยกันนี่ใช่ไหมคะ มีสามหนึ่งมีหนึ่งเก้ากับสี่ศูนย์
ครับด้วยกันเลย
ค่ะ
ผมมาบนบาล่าง หวยฝันเนี่ย เลขฝันเนี่ย แต่ผมไม่ได้ตีเป็นตัวเลขนะ
ค่ะ
ผมคิดว่า เลขอาจจะเข้า
ค่ะ
ผมฝันว่าผมเดินไปไหนก็ไม่รู้เดินไปคนเดียว ทีนี้เดินเดินเดินไปเนี่ยก็ไปเจอคนหลายคน
ค่ะ
มีอยู่คนนึงใน
อันนี้เลขสูตร
ในหลายๆคนน่ะ เขาบอกนี่เอาพระนี่ เอาให้พระ พระองค์เล็กๆอ่ะ ให้เป็นให้เป็นกำมือเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่พระเนี่ยที่ผมผมดูเนี่ย ผมว่าเป็นหลวงพ่อเงิน
ค่ะ
ทีนี้ก็มีอีกคนนึง เอาทองเอาทองเนี่ยมาให้ผม
ค่ะ
ทองเส้นพระโป้มือเนี่ย
โอ้ ฝันดีจัง
เอามาคล้องคอให้ผมมาเอา ให้ว่างั้นนะ
ค่ะ
ทีนี้เขาให้แล้วผมก็เดินต่อไปอีก เดินเดินไปก็ไปเจอคนอีกมากเยอะเยอะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินไปกับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหน ทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินไปด้วยกันนะ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้น
อาจารย์อาจารย์ซื้อเลขตัวไหนไว้ แสดงว่าเลขเข้าแล้ว แล้วอาจารย์ซื้อสลากกินแบ่งไว้ตัวไหนแบ่งปัน เอฟ ซี ด้วยค่ะ
ที่ซื้อไว้เนี่ย ที่บอกไปเมื่อกี้แปด แปดหกสามกับ แปดสามหก
แปดหกสามแปดสามหก
ที่ซื้อไว้ ผมเอาไปเสี่ยง
ว่าแล้ว <coughs> ถ้าไม่ถามก็ไม่บอก บอกว่าไม่ตีคิดว่าเลขเข้าแล้ว ซื้อแล้วก็เอาไปเสี่ยง คือ เสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้ทั้งพระได้ทั้งทองใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ ครับ
อืม ตัวที่เอาไปเสี่ยงนี่คือแปดหกสามแปดสามหกใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ที่ผมซื้อแต่ผมเสี่ยงอ่ะผมเสี่ยงมีอยู่
อืม
สองหางนะมีอยู่สองหางอ่ะ
มีหางไหนอีกนอกจากสามหกหกสาม
มี เก้า เก้า แปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
ครับมีอยู่สองเบอร์เนี่ยที่ ผมเอาความจริงก็เสี่ยงไม่เป็นหรอกก็ดูดูใน YouTube นี่แหละที่ คนเขาชอบว่าเอาเลขไปเสี่ยงเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็เลยเขียน เอาไปไว้ใต้หมอน
เอาไว้สามคู่เลยเหรอคะอาจารย์
สองคู่
มีเก้าแปดเจ็ดกับ แปดสามหกแปดหกสามเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ครับผมโอ้ยแปดแปดหกสามเบอร์เดียว
ค่ะ
แล้วก็เก้า แปดเจ็ดอีกเบอร์นึง
อ๋อ
สองหาง
มีสองคู่นี้ที่เอาไปเสี่ยง แล้วก็ฝันว่าได้ทั้งพระได้ทั้งทองมี แปดหกสามกับเก้าแปดเจ็ดนนทิยาเข้าใจถูกไหมคะอาจารย์
ถูกครับ
แล้วฝันวันไหนคะเนี่ยฝันว่าได้ทั้งพระได้ทั้งทองทองเส้นเท่านิ้วโป้ง
ฝันเมื่อคืน
อ๋อฝันเมื่อคืนโอ้ฝันดีแท้
ฝันเมื่อคืนแต่ถ้าคุณโทรมาเมื่อวานนะยังไม่ได้ฝัน
เมื่อวานนี้ไม่ว่างจริงอาจารย์ขอโทษด้วยว่ากลับมามืดก็เลยไม่โทรเพราะว่ากลางคืนก็ไป
โอ้
ไปทำบุญพระธาตุพนมจำลองก็เลยกลับมาดึกก็เลยไม่อยากรบกวนเลยไม่โทรเลย
ก็เข้าใจ แต่ไอ้นั้นมีอีกนะไอ้แต่มันออกหวยลาวไปเมื่อคืนเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อวันพุธอะ ฝันเรื่องรถเนี่ยฝันขับรถ
อะไรคะอาจารย์ ค่ะ
ฝันขับรถเนี่ยผมขับไวมากผมแซงทุกคันที่อยู่ข้างหน้ารถพ่วงหลายคัน ผมแซงตลอดเลย
อืม อืมฝันดี
วิ่งไว
แสดงว่ารถรถของอาจารย์ไปอยู่อันดับหนึ่งหมายเลขทะเบียนอะไรคะ
มันด้วย ถ้า คุณจำไม่ได้แน่เนาะ
จำไม่ได้
ที่ฝัน ที่เมื่อก่อนที่ก่อนที่ฝันใน ขับรถที่ว่าเบรกจนตัวโก่ง
ค่ะของงวดที่แล้วแหละนนทิยาจำไม่ได้ขอโทษจริงๆเพราะว่ามีหลายอาจารย์ที่เป็นสะพานบุญให้ ก็ไม่ไม่จำจำแต่ทะเบียนรถตัวเองรถคนอื่นไม่จำค่ะขอโทษด้วยค่ะอาจารย์
ที่ ครับไม่เป็นไรก็แน่นอน
จริงๆพูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง
แปดห้าสี่หนึ่งสี่
แปดห้า แปดห้าหนึ่งสี่
ครับ แปดห้าหนึ่งสี่ออกหวยลาวไปเมื่อวันพุธนี่เอ๊ะวันจันทร์เนาะ
อ๋อเลขรถ
ไม่ได้ซื้อด้วยผมไม่คิดว่าจะออกหวยลาว
แซงออกข้างหน้าเขาตลอดเลยเลขรถนี่ไม่ใช่มันจะ ออกข้างหน้าเหรอคะอาจารย์ แปดห้า
แต่มันออกไปเมื่อเมื่อวันพุธมันออก แปดห้าสองแปดห้าสองสี่ไง
อืมเลขสี่ตัวแปดห้าสองสี่
ครับมันออกล่าง เลขลาวมันออกเออลาวเอาไหมลาว
อืม <laughs> มันเต็มหน้ากระดาษแล้วอาจารย์ลาวันไหน
ก็ลาว ลาววันนี้ไงวันนี้วันวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันศุกร์ลาว ลาวมีตัวไหนมั่ง วันนี้วันศุกร์วันที่
ลาว
สามสิบเนาะ วันที่สามสิบเดือนหนึ่งพศหกสิบแปด
ลาวนี่เอาแข่งแข่งไปเลย
เอามาน้อยๆเอามาคู่สองคู่พอให้ เอฟ ซี ค่ากับข้าว
เอาสองคู่เลย
ค่ะ
เอาแข่งแข่งนะ
โอ้คน
ผิดถูกไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากันคนไทยยังรู้นะว่าคำว่าแขนแขนนี่แปลภาษาแขนแขนภาษาลาววันละคำน้อยๆภาษาไทยวันละคำแขนแขนนี่หมายถึงว่าให้น้อยๆ
ได้
อ้าวพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
สี่หก
สี่หก
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
บนล่างไง
บนล่าง
กลับตัวด้วย
ไปกลับ มีแค่นี้นะคะอาจารย์
หวยสูตร
ตำลาววันที่สามสิบเดือน หนึ่งหรือเดือนมกราคมสองห้าหกแปดมีสี่หกกับเจ็ดห้าทั้งหมดทั้งมวลต้องบนล่างไปกลับนนทิยาลงถูกไหมคะอาจารย์
ถูกครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมันเป็นคลิปยาวๆเด้อค่ะพอไปพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะยิบเป็นคลิปยาวๆของ อาจารย์ พิษคนพิษณุโลกนะคะทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเล่าอีกรอบนะคะลาวลาววันนี้นะคะวันที่สามสิบ เดือนมกราคมหรือเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะพศหกแปดเพื่อนให้มาแค่สองคู่ให้หน่อยๆแขนๆคือสี่หกกับเจ็ดห้านะคะสามารถไปกลับบนล่างเป็นแนวทางลาวตำลาวนะคะ นะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะนะคะ บนวิ่งสามตัวเดียวนะคะจับคู่สามแปด สามหก สามเก้านะคะเน้นสามหกนะคะ หกแปดนะคะ เลขสามตัวมีแปดหกสาม หกแปดสามนะคะ สำหรับอีกสูตรหนึ่งสามารถไปกลับบนล่างนะคะมีสามหนึ่ง หนึ่งเก้า สี่ศูนย์นะคะ สำหรับความฝันนะคะความฝันเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงอาจารย์เพิ่นเอาเลขเขียนเลขไว้แล้วก็ฝันว่าได้ทั้งพระได้ทั้งทองนี่นะคะข้องเส้นทองหัวนิ้วโป้งนี่นะคะเป็นแปดหกสามกับ เก้าแปดเจ็ดนะคะที่เอาไปเสี่ยงฝันดีนะคะแล้วก็ขับรถแซงตลอดนำหน้าตลอดทะเบียนรถแปดห้าหนึ่งสี่นะคะนะคะแนวทางของอาจารย์พิษณุโลกรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับตำลาว ตามนี้เลยนะคะตำลาววันนี้นะคะนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ